ในช่วงฤดูแล้งของทุกปีมักเกิดปัญหาหมอกควันและไฟป่าเกิดขึ้นเป็นประจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์และเขตป่าสงวนแห่งชาติทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ทั้งยังเป็นสาเหตุทำให้เกิดปัญหาหมอกควันไฟป่าปกคลุมพื้นที่ และสิ่งที่จะตามมาคือปัญหาสุขภาพในพื้นที่ ซึ่งหลายหน่วยงานในพื้นที่ก็ได้มีการผนึกกำลังแก้ปัญหาทางทีมข่าวได้สอบถามไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางว่าจะมีมาตรการสำหรับปีนี้อย่างไรบ้าง นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางกล่าวว่าสำหรับปัญหาหมอกควันไฟป่าที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดจากการลักลอบจุดไฟเผาตามพื้นที่ต่างๆทั้งในบริเวณพื้นที่โล่งแจ้งและในเขตพื้นที่ป่าซึ่งปัจจุบันขณะนี้หลายพื้นที่ของจังหวัดลำปางยังคงมีการลักลอบจุดไฟเผาจนทำให้มีกลุ่มควันปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณและค่าคุณภาพอากาศลดต่ำอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยทางจังหวัดได้พยายามเร่งดำเนินการแก้ไขหาวิธีการที่จะป้องกันระงับและดับไฟที่เกิดจากการเผารวมทั้งได้มุ่งเน้นที่จะใช้การประชาสัมพันธ์เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกให้ประชาชนได้ตระหนักเห็นถึงปัญหาและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากหมอกควันไฟป่าโดยมุ่งหวังที่จะเปลี่ยนแปลงหยุดพฤติกรรมการเผาของชาวบ้านในชุมชนท้องถิ่นทั้งการจุดไฟเผาป่าการเผาในที่โล่งแจ้งและการเผาเศษขยะทุกชนิดตามพื้นที่ชุมชนต่างๆรวมทั้งยังเพื่อต้องการส่งเสริมสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมให้ประชาชนได้เข้ามาดำเนินการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเพื่อเฝ้าระวังป้องกันปัญหาตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของแต่ละภาคส่วนซึ่งจะช่วยให้การแก้ไขปัญหาหมอกควันในพื้นที่จังหวัดลำปางเป็นไปได้อย่างมีระบบและยั่งยืน นายณรงค์ศักดิ์กล่าวว่าจากปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทางจังหวัดจึงได้ออกหนังสือประกาศจังหวัดลำปาง 60 วันห้ามเผาเด็ดขาดระหว่างวันที่ 1 มีนาคมถึง 30 เมษายน 2564 ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจังหวัดลำปางประจำปี 2564 หลังจากที่มีการกำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่าคนลำปางสุขภาพดีเมื่อไม่มีหมอกควันมีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาในช่วง 60 วันห้ามเผาเด็ดขาดเพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดีโดยมีการประสานงานร่วมกับกองทัพภาคที่ 3 ในการสนับสนุนสรรพกำลังและข้อมูลในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันภาคเหนือนอกจากนี้กำลังเจ้าหน้าที่ทหารออกลาดตระเวนร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยป่าไม้และประชาชนจิตอาสาเครือข่ายปกป้องป่าในแต่ละชุมชนโดยเฉพาะลาดตระเวนในผืนป่าแนวเทือกเขาดอยพระบาทที่ครอบคลุมพื้นที่ 3 อำเภอได้แก่อำเภอเมือง อำเภอแม่เมาะ และอำเภอแม่ทะ ซึ่งเป็นผืนป่าสำคัญ อยู่ใกล้ตัวเมืองลำปางเพื่อป้องกันคนเข้าป่าล่าสัตว์และจุดไฟเผาป่านอกจากนี้กำลังเจ้าหน้าที่ในช่วงเดินลาดตระเวนก็ได้ใช้เครื่องเป่าลม และไม้กวาดทำแนวกันไฟในจุดที่มีเศษใบไม้ทับถมมากด้วย นายณรงค์ศักดิ์กล่าวว่ามาตรการต่างๆนั้นเราได้มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดพร้อมกันและได้นำบทเรียนจากปีที่ผ่านมามาประกอบการประชุมและจากการเปรียบเทียบมาตรการในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่ามลพิษทางอากาศในพื้นที่จังหวัดลำปางเมื่อปี 2563 พื้นที่จังหวัดลำปางตรวจพบจุดความร้อนนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 จำนวน 692 จุดโดยพบจุดความร้อนมากในบริเวณเขตท้องที่อำเภอเถิน งาว เมืองลำปาง และอำเภอแจ้ห่มตามลำดับ ในส่วนนี้ได้ก่อให้เกิดปัญหาสภาวะหมอกควันปกคลุมพื้นที่ ปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานรวมจำนวน 86 วัน โดยตรวจวัดค่า PM 2.5 ได้สูงสุด 263 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ด้วยจากข้อมูลเหล่านี้จึงนำมาซึ่งการประกาศงดเผา 60 วันขณะเดียวกันจังหวัดลำปางได้รับความร่วมมือจากกรมป่าไม้มอบกล้องวงจรปิดเพื่อใช้ในการป้องกันและปราบปรามเฝ้าระวังปัญหาดังกล่าวในการตรวจจับผู้กระทำผิดลักลอบเผาหรือกระทำผิดกฎหมายพรบป่าไม้ซึ่งได้มีการติดตั้งกล้องไว้ตามจุดเสี่ยงต่างๆถือว่าเป็นการทำงานเชิงรุก อย่างน้อยหากหลุดลอดจากจุดตรวจจุดเฝ้าระวังก็จะมีกล้องตรวจสามารถวัดความเคลื่อนไหวและเก็บข้อมูลภาพไว้ได้ถือว่าเป็นหลักฐานในการดำเนินการกับผู้ที่กระทำความผิด